ร้านนี้เปิดมานานมากนะคะในภูเก็ตชื่อร้านส้มตำตาดำตำแหลกนะคะ ส้มตำพริกแสนเม็ด
แต่เผ็ดอยู่นะ
อืม
อืมเผ็ดเลยอ่ะเป็นตำไทยที่เผ็ดเลยอ่ะ
โคตรเผ็ดอ่ะ
อืม อืม บ้า
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแท็บแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะห่างหายจากการกินส้มตำไปนาน เราจะพาไปกินร้านส้มตำที่ดังมากๆในป่าตองภูเก็ตนะร้านนี้นะคะ พี่ๆ reception เขาแนะนำมาแล้วก็ดูในรีวิวมีรีวิวเยอะมากทุกคน ร้านนี้เปิดมานานมากนะคะในภูเก็ต ชื่อร้านส้มตำตาดำตำแหลกนะคะ ชื่อก็คือยาวนิดๆนะคะ เขาบอกร้านนี้แซ่บแบบสุดๆเลยนะ เออ เดี๋ยวเราจะต้องไปลองกันนะคะนี่พาคุณโอ๊คมาด้วยนะคะ
อ่าครับผมต้องออกกล้องหน่อยแล้วก่อนที่คนทุกคนในช่องจะลืมว่าคุณแท็บมีแฟน
เออ <laughs> แล้วก็พาพี่วินไปด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะคะ ถึงแล้วนะคะ ร้านที่จะมากินในวันนี้ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านตาดำตำแหลกนะคะ ทุกคนก็ได้สั่งอาหารไปแล้วเนาะก่อนกินข้าวนะคะ ลืมไม่ได้เลยกินแบบแตกๆแต่ตัวไม่แตกนะคะ อันนี้เป็นแบบแคปซูลนะ ตัวนี้ให้มากกว่าบล็อกและ burn นะคะ แท็บอาจจะกินก่อนอาหาร สิบห้า นาทีกินวันละหนึ่งเม็ดก่อนอาหารกลางวันหรืออาหารเช้านะคะ หรือสำหรับใครที่รู้สึกว่าแบบเออหนึ่งเม็ดไม่พอสามารถกินสองเม็ดก็ได้นะคะ ให้ไปติดตามที่เพจ Facebook ไอ จี หรือไม่ก็ ไลน์ แอดได้เลยค่ะ ตามนี้เลยเนาะช้าหมดอดได้นะคะ นี่เคล็ดลับตัวช่วยของแท็บที่กินยังไงให้ไม่อ้วนค่ะ ตอนนี้นะคะมีข่าวประชาสัมพันธ์นะ ซึ่งมีหลายๆคนแฟนคลับถามมาว่า Life Kit เมื่อไหร่จะมาพอ Life Kit มันขาดสต็อกไปเพราะว่าลูกค้าซื้อกันเยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็คือมาแล้วจ้ามีสามขนาดเลยนะคะ มี หนึ่งพัน มิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ ห้าสิบ มิลลิลิตร อยู่ที่ สิบเก้า บาท ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรพัฒนาใหม่กลิ่นหอมมากขึ้นนะคะ แต่แอลกอฮอล์ยังคงเท่าเดิมนะ เจ็ด สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใครที่สนใจนะคะ ก็ไปตามได้ที่ตามเพจตรงนี้เลยค่ะ สั่งได้เลยค่ะ แอดมินรอตอบรอขายของแล้วค่ะอ่ะ เรามากินข้าวกันเลยดีกว่าคุณโอ๊คทายซิว่าแทบจะกินอะไรก่อน
มาเริ่ม ไก่ทอด
เออ รู้ได้ไงอ่ะ
จ้องมานานแล้ว
<laughs> ใช่ไหม
ของทอด
ของทอดก็คือปังมาก
ข้าวเหนียวจ้ะนี่คือข้าวเหนียว ยอด กรอบนอกนุ่มใน
ร้านนี้เขาบอกว่าดังที่สุดในป่าตองนะ แล้วก็รีวิวใน Google เยอะมาก ไก่ทอดก็คือเด็ดแล้ว
มาเด็ดแล้วหนึ่ง
เมนูต่อไปนะคะ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
แต่ดูแซ่บแซ่บจริงๆอ่ะ
ปังมาก
ว้า
ซึ่งแกงเนี้ยถ้าใครแบบแห้งๆอ่ะ มากินอ่ะ ตื่นค่ะ
ตื่น แล้วรสชาติประมาณนี้นะ
อืม มาเมนูตับหวานดีกว่าคุณโอ๊คถือนิดนึงค่ะ
ได้ครับตับหวานนี่ของโปรดเขาเลย
อ่ะ คนละคำไหม
ไม่เป็นไรถือให้เอาใกล้ๆเอาใกล้ๆเอาใกล้ๆไปเลย
อืม
เนี่ยกำลังเผ็ด
ตับหวานอ่ะเขาลวกได้พอดี
อืมคือนุ่มใช่ไหม
นุ่มแบบดีอ่ะอืม
นี่ที่คือ
มาถึงคอหมูดีกว่าคุณโอ๊ค
เตรียมข้าวเหนียวแล้วเนี่ย
แทบอยากกินแบบ double อ่ะ สองอันอ่ะ
ได้อยากกินกี่ชิ้นก็ได้ตีรูปเพจอ่ะที่รัก
ไม่ สีดูไม่เผ็ดนะอันนี้เขาเรียกว่าสีดูไม่เผ็ด
จริงเหรอ
เพราะว่าสีมันจะเป็นแบบอ่อนๆ แต่อาจจะเผ็ดมาก
<laughs> นี่มีอันตรงนี้ เป็นไง
อืม
อืม
จะไม่เผ็ดมาก จะเค็มๆหวานๆปังมากอะร้านเนี้ย
อืม หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้
ตับหวานถ้าให้รีวิวว่ารสเหมือนอันไหน รสเหมือนเต๋อตำ เพราะว่าตับหวานจริงๆร้านรีจอยก็อร่อย
อืม
อันนี้จะรสคนละแบบ รีจอยจะเป็นเผ็ดอีกแบบ เผ็ด
แต่นี่คือหยุดไม่ได้แล้ว
อันนี้อร่อย
อ่ะผมวนผมวนกลับไปที่ไก่ทอดแล้วกัน
อืม คุณยังไม่ไปถึงไก่ย่างเลยนะ อืม
คุณก็ยังอยู่แต่ตับหวานของคุณอ่ะ
อ่ะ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  อีกชิ้นหนึ่งก็ได้
อืม อืมบัก
จะบอกว่าโต๊ะอ่ะ มีทั้งโต๊ะแท็บโต๊ะพี่วินด้วยนะ อาหารบนโต๊ะรวมกันแล้วอ่ะ ยี่สิบกว่าจานจ้ะ แต่ราคาก็อยู่ปานกลาง เจ็ดสิบแปดสิบ
โอ้ราคาโอเคอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย มาเราจะมากินเมนูต่อไปนะครับ
ไก่ย่าง
ไม่ จะกินไก่ทำไมกินงี้
ส้มตำ โอเคตำคอหมู
น้ำตกค่ะคุณโอ๊ค
น้ำตกคอหมูย่างมา
กินแบบคำใหญ่ๆ แบบไม่กลัวอ้วน
เพราะว่าเรามี
อมรี เอส เอส นะคะ อืม อืม
โอ้
อืม อร่อย
ดี
เอาน้ำเน้นๆ
อืม ดีไปหมดเลยอะ
เนาะคิดถึงอาหารแบบนี้เพราะว่าไปอเมริกาไม่มีให้กินนะหายากมาก
ส่วนโอ๊กอ่ะกินข้าวคนเดียว
อืม เรียกร้องความสนใจจากแฟนคลับตลอด มาตำไข่เค็มค่ะใช่ไหมหรือตำไทย
ตำไทยครับตำไทย
อ๋อตำไทย
อืม
อร่อยนะ
อร่อย
เดี๋ยวจะถามโต๊ะข้างๆนะคะว่าตำปูอร่อยไหมคุณนพเมื่อกี้ที่อินเสิร์ตมันมีตำปูด้วยนะแต่อยู่โต๊ะข้างๆอร่อยมาก
อร่อยมาก
โอ้โห รสชาติ
นี่คือนั่งสูอร่อยปลาไม่เหม็น
ปลาร้าไม่เหม็นอ่า
อืมปูสดมากสดมากแล้วก็ปูตัวใหญ่แล้วก็มาเป็นตัวตัวเลย
ปูสด เออใช่ปูตัวขนาดนี้อืม
แต่เผ็ดอยู่นะ
อืม
อืมเผ็ดเลยอะเป็นตำไทยที่เผ็ดเลยอะ
หน้าก็คือไปแล้ว
เรียบร้อย
เพิ่งจะแต่งหน้า โคตรเผ็ดอ่ะมาถึงเมนูที่รอคอยนะฮะ
ไก่ย่างไหนเต้นไก่ย่างถูกเผาดิ
ไม่ หูยังร้อนอยู่เลยอ่ะ หืม
อือหือ
แข็งดีมาก
สุดยอด
หายคิดถึงเมืองไทยเลย
ต้องหายคิดถึงเรายังอ่ะ
หายละ
นี่เก็บหนังไว้ให้
อืมเก็บหนังไว้ให้
อืมน่ารักที่สุด
เรากิน เค เอฟ ซี กับแทมนะเขาชอบกินตรงสะโพกใช่ไหมสะโพกมันจะมีหนังเยอะใช่ไหมแทบก็จะดึงหนังอ่ะวืบแล้วก็เอาเนื้อแค่ครึ่งเดียวแล้วก็บีกินเนื้อไหม
อืม
<laughs> มีพูดแบบพูดน่ารักนะบีกินเนื้อไหม
เมนูสุดท้ายนะคะ
ยาบูเซ
ยำวุ้นเส้นทะเลอุ๊ยกินอันนี้ก็เลยอ่ะ
นี่เหมือนกัน
เห็ดหูหนู
จะเห็ดหูหนูนี่ถ้าเกิดยำเผ็ดๆนี่คือมันดูดแบบ รู้เรื่องเลยนะ มา โอ้ หืม
ปลาหมึกใส่เยอะมาก ขอแบบสามชิ้นรวด
นี่ปลาหมึกทั้งตัวเลยปะเนี่ย
อืม ปังมาก อร่อยมากอะ
หลุด
ให้เหรอ
กินไหมล่ะ
<laughs> อืม
นั่นแหละเอาเลยจ้ะ
ก็คือไก่ย่างเขาดีมาก ลองจิ้มกับแจ่วดูนะฮะ
น้ำจิ้มไก่ด้วยนะ อร่อยมากเลยอะ
ร้านนี้อร่อยมาก เป็นร้านหนึ่งที่ชอบมาก แต่แซ่บแบบ สุดๆอยากจะเขียนหน้าปกส้มตำพริกแสนเม็ดเพราะโจโจมันล้านเม็ดแล้วใช่ปะ ก็มันแปดเม็ด
เขาเป็นตำไทยที่แบบ
ขนาดตำไทยยังเผ็ดอ่ะ
ถึงเผ็ดแต่อร่อยเราก็ต้องสู้
อืม ทุกคนจำได้ไหมคลิปแรกอะเพิ่งคบกันใหม่ๆใช่ปะนางไม่กินเผ็ดเลยนะกิน เค เอฟ ซี นางยังบอกเผ็ดอะตอนนี้ก็คือทนทาน
โดนโดนไม้โดนมือมาเยอะ
อืม ผักหวาน สุดยอด ว้าย อีกเลย ล่วงบนมือถือกินได้เนาะ
ได้
ต่อลาบ
อืมแล้วก็จะเหลือแค่เนื้อ
จิ้มน้ำจิ้มไก่นะฮะอันนี้
เป็นไง
ปังมาก อยากมากินส้มตำตั้งแต่วันสองวันที่แล้วแต่คิวไม่ได้กินสักที เผ็ดใช่ไหม
อืม
move on จากตับหวานไม่ได้เลยคุณโอ
อืมเหมือนเรา move on จากคอหมูย่างไม่ได้
กินวุ้นเส้นนะคะกับตับหวาน
ยำวุ้นเส้น ข้าวเหนียวห่อหนังไก่
ข้าวเหนียวห่อหนังไก่
โอ้น่ารักจัง
เอาจริงนะคุณปกติแฟนชอบบอกว่าเธออ้วนแล้วนะคุณโอบอกว่ากินอีกกินอีกกินอีก อ่ะเดี๋ยวกินคำสุดท้ายนะคะแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าเมนูไหนอ่ะที่หนึ่งในใจบ้างเนาะ
มาเนี้ย จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็
บินมาเจ็ดร้อยหกสิบเองทุกคนกินแบบอิ่มท้องแตก โอเคทุกคนพอดีฟุตหายนะคะก็เลยต้องมาอัดแบบนี้นะทุกคนร้านตาดำตำแหลกนะคะต้องบอกเลยว่าร้านเนี้ยเผ็ดจัดจ้านอร่อยจริงๆตามคำล่ำลือเลยโดยเฉพาะนะคะส้มตำนี่คือปังมากเผ็ดแบบได้ใจมากนะคะยำวุ้นเส้นนี่คือเด็ดมากๆนะคะที่ต้องลองแล้วก็ตับหวานนี่คือดีมากอย่างที่สี่ที่ชอบที่สุดก็คือไม่ว่าจะเป็นไก่ย่างหรือไก่ทอดอ่ะเขาทำได้แบบอร่อยและจุยซี่มากๆทุกคนใครที่อยู่ป่าตองหรือไปเที่ยวภูเก็ตนะคะก็อย่าลืมไปลองร้านนี้บอกเลยว่าเด็ดจริงๆคนภูเก็ต confirm มาเยอะมากๆนะคะว่าอร่อยมากนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปรับด้วยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย